เยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปขายให้ดูนะครับว่าได้กี่บาทนะ สุดยอดครับ ได้สักสิบกิโลสองพันสี่นะครับ <laughs> นั่งทำกันสดๆเลยนะครับนี่ ดูครับเดี๋ยวผมจะนับให้ดูนะครับ ได้เยอะแล้วก็ได้เงินจริงนะครับต่อหนึ่งวันนะครับ เห็นไหมครับ ถ้ารู้จักหาวิธีการหาต่างๆพวกนี้ครับ ผมบอกให้เลยสามารถสร้างเป็นอาชีพ สร้างรายได้ได้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาติดตามนะครับ สวัสดียามบ่ายนะครับ บ่ายโมงครึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมายกยอให้ดูนะครับ ผมเห็นในนี้ปลาซิวมันเยอะครับ ปลาซิวเยอะมาก เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองยกยอให้ดูนะครับ ว่าได้ปลาซิวเยอะแค่ไหน เดี๋ยวคอยติดตามผลงานนะครับติดตามครับผม ผมทำเองนะครับ เห็นไหม ผมไปตัดไม้ไผ่ตอนเช้านะครับ แล้วก็ตัดตัวนี้มา เดี๋ยวมาดูผลงานกันก่อนนะครับ ว่าได้เยอะไหมนะครับ ได้สักกะละมังนี้นะครับ <laughs> มีที่ตักด้วยครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ ใส่น้ำก่อนนะครับ โอ้มีปลาช่อนด้วยครับ <laughs> ได้นะครับ ดูครับ มีปลาช่อนด้วยนะครับ เออ หลุดหมดเลยครับ โอ้ ลื่นครับ โห เปียกหมดเลยครับ เสียดายครับ ลื่นครับลื่นลื่น รองเท้าไม่ได้มาตรฐานครับ เออ โอ้ ได้เต็มเลยครับ ถอดรองเท้าแล้วนะครับ รองเท้าไม่ได้มาตรฐานครับ เออ หลุดหมดเลยครับ โอ้โห เล่นแบบนี้ไม่ไหวครับ โอ้เข้าเต็มเลยครับ ลงหลายครั้งครับ นี่ครับรองเท้า โคลนเยอะครับ แต่ว่าได้เยอะนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะ เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นดีกว่า ดูครับนี่ เยอะไหม นี่เข้าแต่ละรอบนะครับ สิบรอบเท่าไหร่แล้วครับ เหยียบปลาช่อนครับเมื่อกี้ แต่จับไม่ติด มีปลาช่อนด้วยครับ ได้สักกะละมังนี้นะครับ ผมว่าน่าจะได้เยอะครับ ดูครับ ข้าวเยอะนะครับ ครั้งละยี่สิบตัวครับ สองสี่หกแปดสิบสิบสองยี่สิบกว่าตัวครับ ครั้งหนึ่งยี่สิบกว่าตัวครับดู สิบครั้งสองร้อยกว่าตัวนะครับ ดูครับ เยอะนะครับ ดูครับ เข้าเต็มเลยนะครับ ดูครับ ยกแค่ไม่กี่ครั้งนะครับ ได้เต็มเลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าผมจะยกได้เยอะแค่ไหนนะครับเดี๋ยวคอยติดตามนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ว่าจะได้สักกะละมังนี้หรือเปล่านะครับติดตามครับผมได้เยอะแล้วนะครับ ได้ปลาตลาดด้วยนะครับตัวหนึ่ง โอ้กระโดดครับ <laughs> เข้าเต็มเลยนะครับ ดูครับ เข้าเยอะนะครับดู ดูครับ สดๆนะครับ เป็นๆครับผม จับปลาช่อนจากตัวนะครับ <laughs> โอ้ย <laughs> เออ ลมแรงมากครับ ตกหมดเลยครับ ปลาผม ตกหมดเลย ลมมันแรงครับ คลิปนี้ <laughs> คลิปนี้น่าเอ็นดูไหมครับ <laughs> ติดตามกันเยอะๆนะครับ <laughs> ปลามันเริ่มอาการไม่ดีแล้วครับ เดี๋ยวปลานี่ผมปล่อยดีกว่านะครับ เอาปลาตลาดไปปล่อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า ปลามันเริ่มอาการไม่ดีแล้วครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปแช่น้ำแข็งนะครับ เอาไปแช่น้ำแข็งไว้ดีกว่านะ ให้มันสดนะครับ ดูครับ อ่า เต็มเลยนะครับ ข้าวเยอะนะครับ ได้เยอะครับ ไม่ใช่ข้าวเยอะ ได้เยอะนะครับดู เดี๋ยวผมจะยกอีกสักพักนึงครับ เผื่อได้สักกะละมังนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปน็อกน้ำแข็งไว้นะครับ อืม ดูครับ เห็นไหมครับ ไม่แน่ใจ ดูครับนี่ สดๆนะครับ สักสองกิโลนะครับ ผมว่าเดี๋ยวผมจะยกให้เต็มนี่แหละครับ <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวผมเอาวันนี้ไปแช่น้ำแข็งไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูผลงานรวมกันนะครับ ทั้งหมดนะว่าผมได้เท่าไหร่วันนี้นะครับอ่ะติดตามนะครับ ผมว่าจะเอาไว้ได้สักกะละมังเนี้ยครับ ไม่แน่ใจว่าได้ไหมนะครับ <laughs> ติดตามครับผม ไม่ต่ำจากห้ากิโลครับ <laughs> เยอะมากนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมทำก่อนสักรอบนะครับ ดูครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปขายให้ดูนะครับ ว่าได้กี่บาทนะ เยอะมากครับดู สุดยอดครับ ได้สักสิบกิโลสองพันสี่นะครับ <laughs> นั่งทำกันสดๆเลยนะครับนี่ ดูครับ เยอะไหม เยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปขายให้ดูนะครับ ว่าวันนี้ได้กี่บาทนะครับ คลิปนี้ไม่ได้ลงทุนอะไรนะครับ คลิปนี้ทำยอแค่ตอนเช้าครับ แล้วก็มายกเล่นๆครับ เยอะมากครับ <laughs> แต่ว่าเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพก็ยังสั่งกันได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมไปส่งของให้เขาก่อนนะครับค่ำแล้วนะครับ วันนี้ส่งมาตลอดทางก็มาตะกี้ ได้เยอะนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าได้กี่บาทนะครับ ติดตามนะครับ หลังจากที่ว่าไปขายมาเสร็จแล้วนะครับอาบน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าได้กี่บาทนะครับ ในกระเป๋าข้างหน้านี้เป็นของเงินของผมนะครับ อันนี้สองร้อยนะครับ อันนี้เงินผมนะ เงินที่ขายได้อยู่กระเป๋าหลังครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าได้กี่บาทนะครับ โอ้ได้เยอะนะครับ หาปลาซิวสามชั่วโมงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าได้กี่บาทนะครับ สามชั่วโมงเองครับ ปลาซิวกิโลละสองร้อยนะครับทำให้ด้วยสองร้อยสี่สิบนะครับช่วงนี้ดักกุ้งไม่ได้ครับน้ำมันแห้งครับ หลายบาทอยู่นะครับ ดูครับเดี๋ยวผมจะนับให้ดูนะครับ หนึ่งนะครับสองนะครับสามนะครับสี่นะครับ ห้านะครับหกนะครับเจ็ดนะครับ แปดครับผมเก้าครับสิบครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะครับ อันนี้หนึ่งพันนะครับ หนึ่งครับสองครับสามครับสี่ครับห้าครับ อันนี้หนึ่งร้อยนะครับหนึ่งครับสองครับสามครับ หนึ่งพันสองร้อยสิบบาทนะครับทั้งหมดนะครับที่ว่าขายได้ของวันนี้นะครับสามชั่วโมงนะครับกับการยกยอนะครับก็ถือว่าสามชั่วโมงนะครับกับผลงานที่ได้คุ้มไหมครับผมบอกให้เลยว่าคุ้มมากนะครับ หนึ่งพันสองร้อยสิบบาทนะครับทั้งหมดนะครับเป็นยังไงบ้างครับกับวิธีการหาปลาซิวของผมได้เยอะแล้วก็ได้เงินจริงนะครับต่อหนึ่งวันนะครับเห็นไหมครับถ้ารู้จักหาวิธีการหาต่างๆพวกนี้ครับผมบอกให้เลยสามารถสร้างเป็นอาชีพสร้างรายได้ได้นะครับในแต่ละพื้นที่อาจจะขายราคาไม่เท่ากันนะครับปลาซิวกิโลละร้อยกิโลละร้อยยี่ครับแต่ที่นี่ขายกิโลละสองร้อยทำให้ด้วยสองร้อยสี่ครับแล้วก็ขายดีมากนะครับโอเคนะครับผมมาลองให้ดูแล้วนะครับถ้าใครจะสั่งเหยื่อก็สั่งกันได้นะครับเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพยังมีอยู่นะครับสามารถสั่งกันได้นะครับเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับมีสองสูตรนะครับมีสูตรหอมกับสูตรหมักนะครับสามารถกดสั่งกันได้นะครับแล้วก็ที่ดักนะครับที่ดักแต่งช่องทางเข้าสวยๆนะครับเอาไปดักพร้อมเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับผมบอกให้เลยว่าที่ไหนมีตัว ได้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมการันตีให้เลยถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามนะครับกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อๆไปผมไปหากุ้งหาปลาที่ไหนครับทุกๆท่านก็จะได้รับชมกันนะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับอ่ะติดตามนะครับ อ่าพอได้ซื้อน้ำลำไยนะครับ ลองเอาไปใช้กันดูลองเอาไปหากันดูนะครับวิธีนี้นะครับ ขายได้จริงนะครับ ติดตามครับผม